สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับตัวนี้เป็น One Star Academy นะครับมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นสีชมพูนะครับตัวนี้จะ Academy จะเป็น One Star จะเป็นหนังที่เหมือน One Star รุ่นเก่านะครับคือจะเป็นขนๆขึ้นมาเลยนะครับแบบว่าหยิบออกได้เลยนะครับขนจะเยอะมากนะครับอ่าถ้าเป็น One Star ปัจจุบันนี้ขนจะน้อยกว่านะครับก็ขายดีขายได้เรื่อยๆนะครับตัวนี้ซับถอดได้นะครับก็มีเชือกให้เหมือนเดิมนะครับสองสีนะครับตระกูลคอนนะครับกล่องสีเทาซอฟถอดได้มีเชือกให้สองสีนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับขอบผ้านะครับพื้นเคลือบเงานะครับพื้นจะออกครีมๆนิดนึงนะเพราะมันเคลือบเงานะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับเบอร์หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับเริ่มต้นที่ยี่สิบสี่เซนนะครับถึงยี่สิบเก้าเซนอ่าก็อันนี้เป็นเบอร์เก้านะครับของผู้ชายสนใจทักมาได้เลยนะครับของแท้ผลิตครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับอ่าก็ฝากด้วยนะครับขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับร้านก่อนนะครับสวัสดีครับ